มาวางเลยจ้ะ ไหนไปนั่งนี้เด็
อ้าวทำไมเจ็ดสามเหรอ อ๋อสามเจ็ดนึกว่าเจ็ดสาม
นี่แค่สามเจ็ดแล้วเหรอเนี่ย ผมนึกว่ายี่สิบหก
โอ้ย
พูดจริงปะเนี่ย
ไหนไอ้เบลมึง แกแกกับมึงปีเดียวเหรอ ยี่สิบหก
อะไรหน้าอ่อน จุดเทียนในวันที่ลมแรงนะ
ไม่นี่ไปซื้อเมื่อกี้นะเนี่ย เอาเพราะว่าน้องยังไม่ถึงร้านนาทียังบ่นกันหน้าคุณนึกว่าไปรถ
ไม่ใช่ใช้กล่องก็ได้นี่ใช้กล่องบังอะ
เออ ก่อน แม่ออกก่อน
ทีแรกทำไมไม่ใช้กล่อง
ใช้กล่องบังเลย
เออใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโอเคอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า เออ เดดูยู เอาเออ to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่าสุขสันต์วันเกิดสุรี ขอให้เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรง คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดอะไรขอให้ได้ อย่างที่คิด ขอให้ได้ ขอให้โดน
อันนี้กินได้ไหมเนี่ย
ได้ แรกเลยไม่รู้
พี่ไม่กิน พี่ไม่